ก็อยากจะเรียนให้ พ่อแม่พี่น้องทราบนะครับว่า ทุกวันนี้มีกลุ่มคนเนี่ย ผมไม่ทราบว่ามีเจตนาอะไร นะครับ ไปปล่อยข่าว ว่า ใครมีบัตรนปชนะครับ มา ลงชื่อไว้จะได้คนละ สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท ซึ่ง เรียนนะครับว่าเรื่องนี้ไม่จริงไม่เคยอยู่ในเงื่อนไขที่เราเคยพูดไว้นะครับ แล้วก็มีถึงขนาดบอกว่า คนที่ไปร่วมชุมนุมมาลงชื่อไว้จะได้ ห้าพัน ถึง หมื่นหนึ่ง นะครับซึ่งเหล่านี้ก็ไม่ใช่เรื่องจริง ไม่เคย ไม่เคยพูดนะครับ เราไม่เคยพูดนะครับองค์กรเราไม่เคยพูดเรื่องนี้มาก่อนเลยแล้วก็ไม่อยู่ในนโยบายไม่อยู่ในเงื่อนไข นะ สำหรับเงื่อนไขที่เราจะพิจารณานะครับก็คือ อันดับอันดับแรกเลยนะครับก็คือผู้ที่ต้องคดี นะครับหลังจากที่ ไปเรียกร้องเรื่องประชาธิปไตย ผู้ที่ต้องคดีแล้ว อยู่ในจองจำอยู่ในเรือนจำ อันหนึ่งก็คือว่า ผู้ที่ถูกจองจำแล้วตอนนี้พ้นโทษหนึ่งหรือคนที่ไม่มีความผิดศาลบอกว่าตัดสินมาว่าไม่มีความผิดนะครับแล้วออกมาเขาก็ยังลำบากครอบครัวยังลำบากอยู่นะครับหรือว่าตกงานเนี่ยอย่างนี้เราเป็นเงื่อนไขที่จะเราดูแล หาทนายให้นะครับ หรือว่าทนายเดิมทนายแล้วเขาทิ้งคดีหรือว่ายังไงเนี่ยเราก็จะหาทนายเข้าไปดูแล นะครับแล้วก็ยื่นเรื่องประกันบ่อยๆส่วนผู้ที่ตกงานนะครับเราก็จะหา งานให้ทำ หรือครอบครัวหรือกลุ่ม มีความเดือดร้อนเรื่องของ ค่าครองชีพต่างๆนะครับเราก็จะหาทาง หาหน่วยงานมาฝึกอาชีพให้ สำหรับอีก กลุ่มหนึ่งก็คือ พี่น้องที่ไปเรียกร้อง ประชาธิปไตยแล้วกลับมาแล้วเนี่ยเจ็บป่วย เจ็บป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ครอบครัวก็ลำบากแล้วก็เจ็บป่วยต่อเนื่องต้อง ดูแลรักษาไปหา หมอเป็นประจำซึ่งมีค่าใช้จ่ายอยู่ อันนี้ก็คือ การ ช่วยเหลือ จะบอกว่าเยียวยาหรือช่วยเหลือยังไงก็ก็แล้วแต่ซึ่ง ที่ผมพูดไปนั้นจะต้องไม่เข้าเงื่อนไขที่รัฐบาลช่วยเหลือไปแล้วผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บนะครับหรือ คนที่ได้รับการช่วยเหลือจากพรรค เพื่อไทยไปบ้างจากบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดไปบ้างหรือจาก ศูนย์เยียวยาของนปชไปแล้ว ก็จะไม่อยู่ในเงื่อนไขที่ที่ที่เราจะดูเพราะว่าเราจะดูคนที่ยังตกหล่น นะครับที่ยังตกหล่นยังไม่ได้นะครับ เป้าหมายเราก็คือว่าเราไม่ให้ปลาอย่างเดียวเราต้องการให้เป็ดตกปลา นะครับต้องการให้ พวกเราที่เดือดร้อนเนี่ยมีอาชีพมีรายได้ที่ถาวรนะครับมั่นคงนะครับไม่ไม่ใช่แค่เอาเงินไปแล้วก็แล้วก็หมดไปนะครับก็จะมีการส่งเสริมเรื่องอาชีพเรื่องหางานให้ทำอย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับก็ขอขอบคุณท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับก็ขอ เรียนว่า ทั้งหมดนั้นเราทำด้วยความหวังดีฉะนั้นท่านทั้งหลายที่ ไม่ทราบว่ามีเจตนาอะไรกรุณาอย่าเต้าข่าวอย่าเอาข่าวไม่จริงไปพูดนะครับต้องขอบคุณครับ